ในประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยสงครามศักดิ์สิทธิ์ มีองค์กรหนึ่งที่ถูกยกย่องว่าเป็นมือขวาของพระเจ้า แต่กลับถูกสาปให้กลายเป็นข้ารับใช้ของซาตาน อัศวินเทมพลาร์นักรบศักดิ์สิทธิ์แห่งยุคกลาง ผู้ปกป้องผู้แสวงบุญ ผู้สร้างเครือข่ายการเงินยุโรปที่ล้ำหน้ากว่ารัฐใดๆในสมัยนั้น พวกเขาสะสมทรัพย์สินจนกระทั่งรวยกว่ากษัตริย์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ วันที่ 13 ตุลาคม ปี 1307 ในค่ำคืนหนึ่ง อัศวินเทมพลาร์ถูกจับพร้อมกันทั่วฝรั่งเศส ถูกกล่าวหาว่าบูชารูปเคารพปีศาจชื่อว่า baphomet และประกอบพิธีกรรมชั่วร้ายในเงามืดของพระวิหาร ข้อกล่าวหาที่ฟังดูเหลือเชื่อเหล่านั้น ได้กลายมาเป็นต้นธารของลัทธิซาตานที่แพร่กระจายไปทั่วโลก แต่มันคือเรื่องจริงหรือเป็นเพียงเกมการเมืองที่ถูกจัดฉากขึ้นอย่างแนบเนียน ใครกันแน่ที่คือปีศาจ เทมพลาร์หรือราชบัลลังก์ สวัสดีครับ ผมนิน The Mythos Requiem และในวันนี้เราจะมาดูปมจ้อจี้ของต้นกำเนิดลัทธิซาตาน มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดแน่นอน กดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยครับ ชื่อของสิ่งสิ่งนั้นมันคือ baphomet สัญลักษณ์ลึกลับที่โผล่ขึ้นมาในหลากหลายแขนงของเวทมนต์และศาสตร์เร้นลับตะวันตก ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันมาจากไหน แต่สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นปีศาจในสายตาชาวโลกเริ่มต้นขึ้นในปี 1307 ในช่วงที่อัศวินเทมพลาร์ถูกกวาดล้างโดยคำสั่งของพระเจ้าฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศส พวกเขาถูกจับกุมและถูกกล่าวหาว่าบูชารูปเคารพปีศาจชื่อว่า baphomet ข้อกล่าวหานี้ถูกใช้เป็นเหตุว่าทำไมเทมพลาร์ไม่ได้จงรักภักดีต่อพระเจ้าแค่องค์เดียว แต่กำลังแอบนับถือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคริสตศาสนาอย่างชัดเจน มันคือปีศาจในคราบของพระเจ้า เวลาผ่านไปหลายศตวรรษ baphomet หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ จนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ 19 มันกลับมาปรากฏอีกครั้งในบทถกเถียงเกี่ยวกับการปราบปรามของเทมพลาร์ ครั้งนี้ไม่ได้กลับมาในฐานะรูปเคารพของซาตาน แต่มาในฐานะสัญลักษณ์ลึกลับที่มีหลายสำนักอ้างว่าแท้จริงแล้ว baphomet คือสัญลักษณ์แห่งความสมดุล เป็นแนวคิดที่ได้รับอิทธิพลจากครูสอนลัทธินอกรีตอย่างพวกนอสติก ที่มองว่าโลกนี้ไม่ใช่โลกสีขาวหรือสีดำ แต่คือการผสมผสานของทุกสิ่งในจักรวาล แต่ในขณะเดียวกันสำนักอื่นๆก็ยังคงมองว่า baphomet คือปีศาจเทพต้องห้าม เทพวิปริต เกินมนุษย์ และอยู่ตรงข้ามกับพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง แล้ว baphomet หน้าตาแบบที่เราคุ้นเคยล่ะ แพะหัวมีเขา นั่งขัดสมาธิมือชี้บนล่างมาจากที่ไหน ภาพนี้เกิดขึ้นในปี 1856 โดยนักไสยศาสตร์ชื่อ เอลิฟาส เลวี เขาเรียกภาพนี้ว่าแพะแห่งวันสะบาโต และออกแบบมันขึ้นเพื่อเป็นภาพแทนของสมดุลอันสมบูรณ์แบบของจักรวาล ร่างกายของ baphomet ในภาพของเลวีเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ถูกผสมผสานให้กลายเป็นหนึ่งเดียว มนุษย์และสัตว์ หญิงและชาย สวรรค์และนรก แสงและเงา ทุกอย่างถูกรวมเข้าด้วยกันในร่างเดียวอย่างมีความหมาย เลวีเชื่อว่าความสมดุลนี้คือหัวใจของระเบียบสังคมที่สมบูรณ์ และ baphomet ก็คือตัวแทนของจุดสูงสุดของจุดสมดุลนั้น แต่โลกภายนอกกลับไม่เข้าใจ และในสายตาของผู้ศรัทธามันกลับไม่เคยเป็นสมดุล แต่มันคือปีศาจที่ปลอมตัวมาในคราบของปรัชญา ซึ่งก็ไม่ได้ผิดมากนัก ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อ เรามาดูกันครับว่าเทมพลานั้นเป็นใครกันแน่ ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นตำนาน ก่อนที่พวกเขาจะถูกกล่าวหาว่าบูชาปีศาจ อัศวินเทมพลาคือเหล่าทหารของพระเจ้า แต่พวกเขาไม่ได้จับดาบเพื่ออำนาจ พวกเขาเกิดขึ้นจากความหวาดกลัว ย้อนกลับไปสู่ศตวรรษที่ 12 กรุงเยรูซาเล็มถูกคริสเตียนยึดคืนสำเร็จในการรณรงค์สงครามครูเสดที่ 1 ผู้แสวงบุญจากยุโรปหลั่งไหลสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่เส้นทางเต็มไปด้วยอันตราย โจรสลัด เบดูอิน และกลุ่มต่อต้านที่พร้อมสังหารทุกผู้ศรัทธา ในปีคริสต์ศักราชที่ 1119 ชายคนหนึ่งชื่อว่าฮิวจ์แห่งพเยน พร้อมกับสหายอีก 8 คนตัดสินถวายตนต่อพระเจ้า พวกเขาก่อตั้งกลุ่มเล็กๆที่มีชื่อว่า กลุ่มเพื่อนผู้ยากไร้ของพระคริสต์และแห่งพระวิหารโซโลมอน หรือภายหลังถูกเรียกสั้นๆว่าอัศวินเทมพลา พวกเขาไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีเกราะทอง ไม่มีม้าศึกหรูหรา แต่ในตราสัญลักษณ์ของพวกเขา มีภาพอัศวิน2คนขี่ม้าตัวเดียว สื่อถึงคำปฏิญาณว่าเราจนเพื่อพระเจ้า และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาบาน3ประการ จน บริสุทธิ์ และเชื่อฟัง แต่พระศาสนจักรมองเห็นบางสิ่งที่มากกว่านั้นครับ เพราะอัศวินเทมพลาไม่ใช่แค่ทหาร พวกเขาคือเครื่องมือในสงครามศักดิ์สิทธิ์ และในโลกยุคกลางศรัทธากับอำนาจมักเดินมาด้วยกันเสมอ ไม่นานหลังจากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาให้การรองรับอย่างเป็นทางการ และประกาศให้เทมพลาอยู่นอกเหนือจากกฎหมายของกษัตริย์ทุกพระองค์ในยุโรป พวกเขาจะขึ้นตรงต่อพระสันตะปาปาเพียงผู้เดียว นั่นทำให้เทมพลากลายเป็นองค์กรทหารศักดิ์สิทธิ์ข้ามชาติแห่งแรกในโลก มีสิทธิ์ผ่านเขตแดน มีสิทธิ์เก็บภาษี มีสิทธิ์ถือครองที่ดิน และที่สำคัญที่สุด มีสิทธิ์ในการถือทรัพย์สินและเงินครับ จากกลุ่มนักรบเล็กๆ เทมพลาเริ่มกลายเป็นป้อมปราการ วิหารและฐานบัญชาการกว่าพันแห่งทั่วทวีปยุโรป พวกเขามีเครือข่ายส่งข่าวข้ามประเทศ มีระบบสื่อสารหรือแม้กระทั่งธนาคารแห่งแรกในยุโรปด้วยเช่นกันครับ ใช่ครับ อัศวินเทมพลากลายเป็นผู้บุกเบิกระบบธนาคารยุคกลาง ผู้แสวงบุญสามารถฝากเงินไว้กับเทมพลาที่ฝรั่งเศส แล้วรับเอกสาร1ฉบับ เดินทางข้ามประเทศ และสามารถถอนเงินที่เยรูซาเล็มได้อย่างปลอดภัย สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนโลกการเดินทาง แต่มันทำให้เทมพลาสามารถสะสมเงินสดในแบบที่ไม่มีใครเคยทำได้ พวกเขาเริ่มปล่อยเงินกู้ให้กับเจ้านาย ศักดินา หรือแม้แต่กษัตริย์ครับ ลองจินตนาการดูว่ากลุ่มนักรบที่เคยสาบานตนว่าจะจนเพื่อพระเจ้าบัดนี้ได้กลายเป็นเจ้าหนี้ของราชวงศ์ยุโรป และแย่ไปกว่านั้นคือพวกเขาไม่ใช่มีแค่เงินครับ แต่ยังมีกองกำลังติดอาวุธระดับสากลที่ซื่อสัตย์ต่อพระสันตะปาปาเพียงผู้เดียว ไม่ใช่ต่อกษัตริย์ ไม่ใช่ต่อรัฐ และไม่ใช่ต่อจักรวรรดิ เทมพลาจึงไม่ได้เป็นแค่นักบวชผู้ถือดาบอีกต่อไป พวกเขากลายเป็นองค์กรที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ทรงอิทธิพลระดับที่แม้แต่มหาจักรวรรดิโรมันยังต้องประนีประนอมครับ และแน่นอนว่าในยุคที่ทุกอำนาจต้องขึ้นกับราชบัลลังก์ การมีองค์กรศักดิ์สิทธิ์ที่ร่ำรวยและแกร่งกว่ารัฐ คือเรื่องที่ไม่มีใครยอมรับได้ ในสายตาของผู้ศรัทธาเทมพลาคือผู้รับใช้พระเจ้า ในสายตาของกษัตริย์พวกเขาคือภัยคุกคามที่อันตรายยิ่งกว่าปีศาจใดๆ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกไม่ใช่เวทมนต์แต่คืออำนาจที่กฎหมายแตะต้องไม่ได้ เมื่อกษัตริย์เป็นหนี้นักบวชที่ถือดาบ บทต่อไปนี้ของเทมพลาจึงไม่ใช่เรื่องสงคราม แต่มันคือเรื่องของการล้างหนี้ด้วยการล้างเผ่าพันธุ์ครับ ปีนี้คือปีคริสต์ศักราชที่ 1300 ขณะที่ฝรั่งเศสอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าฟิลิปที่ 4 หรือคนในประวัติศาสตร์เรียกกันว่าฟิลิปผู้หล่อเหลาครับ แต่เบื้องหลังพระพักตร์ที่งดงาม คือจิตใจที่เฉียบแหลมและอำมหิต ฟิลิปต้องการรวบรวมอำนาจสูงสุดกลับมาไว้ในมือของราชวงศ์ แต่มีอุปสรรคที่สำคัญอยู่ 2 อย่าง 1 คือพระสันตะปาปา และอีกหนึ่งคืออัศวินเทมพลา ทั้งสองต่างมีอำนาจที่อยู่เหนือกฎหมายของรัฐ และที่สำคัญพระเจ้าฟิลิปติดหนี้เทมพลาจำนวนมหาศาล เพราะในช่วงสงครามกับอังกฤษและการบริหารประเทศ พวกเขาได้ยืมเงินจากเทมพลาซ้ำแล้วซ้ำเล่า มากเสียจนราชสำนักฝรั่งเศสไม่อาจชำระได้อีกต่อไป ฟิลิปรู้ดีว่าเขาไม่สามารถฆ่าเจ้าหนี้ได้ แต่เขาสามารถทำให้พวกเขากลายเป็นคนนอกกฎหมาย และในยุคกลางคำว่านอกรีตคือคำนิยามของความตายนั่นเองครับ ในปี 1305 ฟิลิปเริ่มแผนขั้นแรก เขาส่งแรงกดดันมหาศาลไปยังพระสันตะปาปา และไม่นานพระสันตะปาปาบอนิเฟสติโอที่ 8 ก็สิ้นพระชนม์อย่างลึกลับ พระองค์ถูกแทนที่ด้วยพระสันตะปาปาคลีเมนที่ 5 ซึ่งเป็นพระสันตะปาปาคนฝรั่งเศส และอยู่ภายใต้อิทธิพลของฟิลิปเกือบสิ้นเชิง ต่อจากนั้นเกมลอบสังหารกลายเป็นเกมกวาดล้างครับ ฟิลิปวางแผนโจมตีเทมพลาอย่างเงียบเชียบ เขาส่งสายลับปลอมตัวเข้าไปในคณะ รวบรวมข้อมูลลับนานกว่า 2 ปี ก่อนจะลงมืออย่างเลือดเย็นในเช้ามืดวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม ปี 1307 วันศุกร์ที่ 13 วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นวันต้องห้าม และวันนี้คือวันที่จักรวรรดิเทมพลาถูกลบออกจากประวัติศาสตร์ ในเช้าวันนั้นอัศวินเทมพลาเกือบ 2,000 คนทั่วฝรั่งเศสถูกจับกุมในคราวเดียวกัน ราวกับรู้แผนกันมาเป็นปี ข้อกล่าวหาหนักที่สุดคือนอกรีตและบูชาปีศาจชื่อบ baphomet มีคำให้การมากมายที่ถูกบีบบังคับจากการทรมาน หลายคนอ้างว่าถูกสั่งให้ถมน้ำลายใส่ไม้กางเขน และจูบกันในที่ต่ำเพื่อแสดงความภักดีต่อบาโฟเมตครับ คำว่าบาโฟเมตปรากฏในเอกสารสอบสวนของศาลศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่มีใครเห็นว่ามันคืออะไรกันแน่ ไม่มีหลักฐานทางวัตถุ ไม่มีรูปปั้น ไม่มีพระคัมภีร์ปีศาจ มีเพียงคำให้การที่หลั่งออกมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องของเครื่องทรมานครับ ตลอดเวลาหลายปีมีอัศวินเทมพลาร์หลายคนเสียชีวิตจากการทรมาน หลายคนยอมรับผิดเพื่อให้ตายอย่างสงบ แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ยอมจำนนเลยจนวาระสุดท้าย คือชาเดอโมเล มหาอัศวินลำดับสุดท้ายของเทมพลาร์ในปี 1314 เขาถูกนำตัวไปประหารชีวิตกลางกรุงปารีส และก่อนที่เปลวไฟจะเผาร่างของเขา เดอโมเลได้ตะโกนสาปแช่งว่า ข้าขอให้พระเจ้าทรงพิพากษาผู้ทำลายเทมพลาร์และขอให้พระองค์เผชิญหน้าพวกเจ้าทั้งหมดภายใน1ปี และในปีถัดมาพระสันตะปาปาคลีเมนที่ 5 เสียชีวิตด้วยอาการทรมานในลำคอ พระเจ้าฟิลิปก็สิ้นพระชนม์ด้วยอาการลึกลับหลังจากนั้นไม่นานครับ และล่มสลายในอีกไม่กี่รุ่นต่อมา ตรงกับคำสาปของเดอโมเลอย่างพอดีพอดี นี่คือจุดจบของเทมพลาร์แต่มันไม่ใช่จุดจบของบาโฟเมต เพราะในโลกที่คำว่านอกรีตสามารถใช้ลบล้างศรัทธาได้ ปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัวยังคงมีชีวิต และรอวันถูกใช้ในเกมอำนาจอีกครั้งหนึ่ง หลังจากอัศวินเทมพลาร์ถูกล้างบาง ชื่อของบาโฟเมตก็ถูกฝังอยู่ในเอกสารของศาลศักดิ์สิทธิ์ เหมือนเป็นเพียงภาพปีศาจที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อทำลายคนกลุ่มหนึ่ง แต่กาลเวลาก็ไม่เคยปล่อยให้มันตายไปพร้อมกับเถ้าถ่านของเทมพลาร์ครับ ศตวรรษที่ 19 ยุโรปเข้าสู่ยุคฟื้นฟูความรู้ลึกลับ หรือ Occult Revival ในช่วงที่วิทยาศาสตร์เริ่มแข็งแกร่ง แต่จิตวิญญาณของคนกลับโหยหาความลึกลับมากขึ้น ที่ปารีสมีชายคนหนึ่งนั่งเขียนหนังสืออยู่ใต้ตะเกียงน้ำมัน เขาชื่อเอลิฟาสเลวี อดีตนักบวชที่หันหลังให้ศาสนจักร และหันไปศึกษาศาสตร์เวทมนต์จากทั้งตะวันตกและตะวันออก ในปีคริสต์ศักราชที่ 1856 เลวีได้เขียนหนังสือเล่มสำคัญ ชื่อ Dogme et Rituel de la Haute Magie พร้อมวาดภาพที่เปลี่ยนโฉมหน้าของบาโฟเมตไปตลอดกาล ภาพนั้นคือ The Sabbatic Goat หรือแพะแห่งซาบาโต แพะหัวเขาแหลม มีปีกและนั่งอยู่ระหว่างพระจันทร์เสี้ยวสองข้าง ในมือข้างหนึ่งชี้ขึ้น มืออีกข้างชี้ลง มีคำว่าโซฟที่แปลว่าแยก และโคกูลาที่แปลว่ารวม สลักไว้บนแขนทั้งสองข้าง ที่หน้าท้องของมันมีงูที่พันอยู่กลางคทา และหน้าอกของมันเหมือนหญิงสาว เลวีไม่ได้มองบาโฟเมตเป็นปีศาจ เขามองว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งความสมดุลของจักรวาล เป็นการรวมของตรงข้ามทั้งหมดในสิ่งเดียว ชายและหญิง สัตว์และมนุษย์ แสงและเงา มันคือการปรองดองของทุกพลังที่ขัดแย้งกัน สำหรับเลวี baphomet ไม่ได้มีตัวตนจริง แต่มันเป็นภาพแทนของสัจธรรมในจักรวาล สมดุลที่เกิดจากความขัดแย้ง ความศักดิ์สิทธิ์ที่อุบัติจากสิ่งต้องห้าม และสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ กลุ่มอภิมหาเวทหรือ High Magic Order ในยุโรปอย่าง Order Templi Orientis Golden Dawn หรือแม้แต่ฟรีแมนสันบางกลุ่มกลับนำภาพ baphomet นี้ไปใช้เป็นสัญลักษณ์ในพิธีกรรมบางอย่าง ที่พวกเขามองว่ามันคือผู้ปกปักความรู้ หรือกุญแจไขความจริงของจักรวาล แล้วเมื่อศิลปะและวรรณกรรมแนวลึกลับเฟื่องฟูในศตวรรษที่ 19 ถึง 20 baphomet ก็กลายเป็นภาพตัวแทนของเวทมนต์และการต่อต้านความศักดิ์สิทธิ์แบบดั้งเดิม แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ลัทธิซาตาน จวบจนกระทั่งปี 1966 ชายคนหนึ่งในอเมริกาได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาตั้งชื่อองค์กรโดยใช้ชื่อว่า The Church of Satan และประกาศใช้ baphomet ของเอลิฟาส เลวีเป็นตราสัญลักษณ์ของลัทธิซาตานอย่างเป็นทางการ เขาคืออันตน ลาเว ผู้เขียน The Satanic Bible และเป็นพ่อผู้เป็นบิดาแห่งลัทธิซาตานในยุคใหม่ ลาเวยืนยันว่า baphomet คือภาพแทนของมนุษย์ผู้ไม่สยบยอมต่อพระเจ้า เป็นการยืนหยัดในธรรมชาติดิบของมนุษย์ที่ไม่ต้องการจะไถ่บาป แต่ขอมีอำนาจและอิสรภาพอย่างเต็มตัว จากภาพสัญลักษณ์ของเทมพลาที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยผู้มีอำนาจสู่ภาพศิลป์ในหนังสือเวท และกลายเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาใหม่ในศตวรรษที่ 20 baphomet เดินทางผ่านประวัติศาสตร์ด้วยรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป แต่เนื้อแท้ของมันคือการเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่โลกกลัว และใครบางคนต้องการให้คุณกลัวครับ ต้นกำเนิดข้อกล่าวหา baphomet ในยุคอัศวินเทมพลาคือในปีคริสต์ศักราชที่ 1307 อัศวินเทมพลาถูกจับกุมและถูกกล่าวหาว่ากระทำการนอกรีตรวมถึงบูชาสิ่งที่เรียกว่า baphomet ซึ่งถูกอธิบายว่าเป็นหัวของปีศาจรูปเคารพลึกลับ อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าข้อกล่าวหานี้เป็นผลมาจากแรงจูงใจทางการเมืองของพระเจ้าฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศส ที่ต้องการยึดทรัพย์สินของเทมพลาและลดอำนาจของพวกเขา 2. การตีความใหม่ในยุคศตวรรษที่ 19 โดยเอลิฟาส เลวีและแพะแห่งแมนเดส ในศตวรรษที่ 19 นักเวทมนต์ชาวฝรั่งเศสเอลิฟาส เลวีได้วาดภาพที่มีชื่อเสียง ชื่อบาโฟเมตในหนังสือ Dogme et Rituel de la Haute Magie ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแพะที่มีลักษณะเป็นมนุษย์มีปีกหน้าอกของผู้หญิง และมีลักษณะและสัญลักษณ์ต่างๆ ที่สื่อถึงความสมดุลของการตรงข้ามกัน เช่น ชายหญิงแสงเงา เลวีอธิบายว่า baphomet เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลและการรวมกันของพลังตรงกันข้ามในจักรวาล ไม่ใช่ปีศาจตามความเชื่อแบบดั้งเดิม แต่เป็นภาพแทนของสัจธรรมแห่งความรู้ลึกลับ 3. การนำมาใช้ในลัทธิซาตาน อันตอนลาเวและโบสถ์ซาตาน ในปีคริสต์ศักราชที่ 1966 อันตอนลาเวได้ก่อตั้งโบสถ์ซาตาน The Church of Satan และนำภาพ baphomet ของเลวีมาใช้เป็นสัญลักษณ์หลัก โดยดัดแปลงให้เป็น ตรา baphomet หรือ Sigil of Baphomet ซึ่งเป็นรูปแพะอยู่ภายในดาวห้าแฉกกลับหัวล้อมรอบด้วยอักษรฮิบรูสะกดคำว่าลูซิเฟอร์สำหรับลาเว baphomet เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจศาสนาและยึดหลักในอิสรภาพส่วนบุคคลไม่ใช่การบูชาปีศาจตามความเชื่อดั้งเดิมแต่เป็นการเฉลิมฉลองธรรมชาติของมนุษย์และปฏิเสธการควบคุมจากศาสนา 4. baphomet ในวัฒนธรรมสมัยใหม่คือสัญลักษณ์ของการต่อต้านและเสรีภาพในปัจจุบัน baphomet ถูกนำมาใช้ในกลุ่มต่างๆเช่น The Satanic Temple เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านการแทรกแซงของศาสนาในรัฐและการสนับสนุนสิทธิเสรีภาพของบุคคลตัวอย่างเช่นการตั้งรูปปั้น baphomet ในสถานที่สาธารณะเพื่อท้าทายการตั้งรูปปั้นทางศาสนาอื่นๆครับ แม้คำว่า baphomet จะมีจุดเริ่มต้นแค่ในบันทึกการทรมานของอัศวินเทมพลาร์แต่มันกลับเดินทางผ่านศตวรรษต่างๆพร้อมกับการตีความที่ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลายเป็นของจริงในความเชื่อของคนผู้นั้นทั้งที่ต้นกำเนิดอาจจะไม่มีอยู่เลยด้วยซ้ำมันเริ่มจากศัตรูทางการเมืองกลายเป็นปีศาจทางศาสนาและจบลงที่การเป็นเทพเจ้าของกลุ่มต่อต้านในยุคใหม่ครับ ในช่วงศตวรรษที่ 14-17 baphomet กลายเป็นชื่อเรียกทั่วไปของปีศาจในเอกสารของศาสนาจักรมันถูกอ้างว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการล่มสลายของยุโรปคริสต์ แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่า baphomet เคยมีตัวตนจริงนักเทววิทยายุคหลังหลายคนก็ใช้ชื่อของมันเพื่ออธิบายความเสื่อมของจิตวิญญาณหรือการลุ่มหลงในเวทมนต์และศาสตร์มืด baphomet กลายเป็นเงาของทุกสิ่งที่คริสตจักรไม่อาจควบคุมได้ แต่มีนักวิชาการบางกลุ่ม ก็มีหลักฐานว่าคำว่า baphomet ที่พระเจ้าฟิลิปที่ 4 ใช้กับอัศวินเทมพลาร์นั้นมาจากการดัดชื่อของพระศาสดาของศาสนาอิสลามอย่างมูฮัมหมัดด้วยซ้ำครับ ในบันทึกของฮิวส์สกอนฟิลด์และนักวิชาการหลายคน baphomet ถูกตีความว่าเป็นเพียงการผิดเพี้ยนของมามัดหรือมูฮัมหมัดที่คริสเตียนในยุโรปยุคสงครามครูเสดเข้าใจผิดโดยพวกเขาคิดว่าอิสลามบูชาผู้นำของตนเสมือนเทพเจ้าความเข้าใจผิดนั้นจากความไม่รู้และความกลัวกลายเป็นมูลเหตุให้เกิดปีศาจตนใหม่ baphomet จึงไม่ใช่เพียงภาพในจินตนาการแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเข้าใจผิดทางวัฒนธรรมที่ถูกปลุกปั้นด้วยอคติครับ และในยุคโมเดิร์นมันกลายเป็นของจริงเพราะเราทำให้มันจริงเมื่ออลิฟาสลีวายวาดภาพแพะแห่งแมนเดสหรือแพะแห่งซาปาโตพร้อมกับสัญลักษณ์ดวงจันทร์หัวแพะหน้าอกผู้หญิงดาบและมือที่ชี้ขึ้นชี้ลงเขาไม่ได้ตั้งใจสร้างปีศาจแต่เขาสร้างสมดุลของจักรวาลภาพที่เต็มไปด้วยความหมายของโยคะกัปปาลาฮิบรูและปรัชญาแต่คนทั่วไปไม่ได้อ่านปรัชญาคนทั่วไปเห็นแค่แพะหน้าดุมีปีกมีนมเป็นผู้หญิงและตัดสินใจทันทีเลยว่านี่คือปีศาจครับความเข้าใจผิดจึงกลายเป็นตำนานและตำนานกลายเป็นความเชื่อสุดท้ายความเชื่อกลายเป็นความจริง baphomet กลายเป็นชื่อของความกลัวกลายเป็นสัญลักษณ์ที่สะดวกจะโยนทุกอย่างที่ผิดใส่กับมัน เหมือนกับการที่ครั้งหนึ่งเทมพลาก็เคยโดนทำให้กลายเป็นแพะรับบาปเหมือนกับที่ซาตานก็เคยเป็นเทวทูตของพระเจ้าก่อนจะถูกผลักตกลงจากฟ้าเพราะทำผิดบาปนั่นเองครับ แล้วเราเชื่อฟังความจริงหรือเชื่อฟังสิ่งที่ถูกพูดซ้ำบ่อยที่สุด แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนนะครับ ทุกตำนานล้วนเป็นผู้ชนะครับ ผู้ที่ถูกทำให้เงียบเสียง แต่ในเรื่องของ baphomet ผู้ที่เงียบเสียงอาจไม่ใช่ templar แต่อาจจะเป็นความจริงที่ไม่เคยมีใครอยากจะฟังครับ ลองย้อนกลับไปดูสิครับ จุดเริ่มต้นทั้งหมดของเรื่องนี้ ไม่ได้มาจากปีศาจไม่ได้มาจากมนต์ดำแต่มาจากเจ้าหนี้ที่มีอาวุธกับราชวงศ์ที่กลัวการล้มละลายครับ อัศวินเทมพลาร์ไม่เคยถูกจับเพราะบูชายัญซาตาน พวกเขาถูกจับเพราะมีเงินมากเกินไป และเชื่อฟังพระสันตะปาปามากกว่ากษัตริย์ ฟิลิปที่ 4 ไม่สามารถต่อสู้กับเทมพลาร์ด้วยกฎหมาย จึงใช้สิ่งที่เหนือกว่ากฎหมายนั่นคือศรัทธา ในยุคกลางคำว่านอกรีตหนักกว่าคำว่ากบฏ และอันตรายยิ่งกว่าศัตรูที่ถือดาบ เพราะมันไม่ต้องมีหลักฐาน ขอแค่ทำให้คนกลัวก็เพียงพอแล้ว แล้วอะไรล่ะที่ทำให้คนกลัวได้มากที่สุด ปีศาจ เวทมนต์ หรือความคิดที่ไม่เหมือนพวกเขา baphomet จึงกลายเป็นตัวแทนของทุกสิ่งในศาสนาที่ยุคนั้นต้องการกดไว้ ความรู้ลึกลับ ความเชื่อทางเลือก การไม่ยอมจำนนต่ออำนาจ และการตั้งคำถามที่ว่าพระเจ้าคือใคร ใครนิยามว่าอะไรคือบาป หรือแม้ว่าถ้าเราถูกเผาทั้งเป็น ใครกันแน่ที่กำลังทำบาป ผ่านไป 700 กว่าปี เรายังพูดถึง baphomet อยู่ แต่เราไม่พูดถึงว่ามันถูกสร้างขึ้นมาโดยคน คนที่มีอำนาจ คนที่ต้องการลบองค์กรที่เขาคุมไม่ได้ และคนที่ย้อมข้อกล่าวหาด้วยเลือด ให้ดูเหมือนความยุติธรรม แล้ววันนี้ยังมีอะไรที่ถูกเรียกว่าปีศาจ ทั้งที่มันอาจจะเป็นเพียงแค่คำถามที่ดีอยู่ไหม เรายังกลัวสิ่งที่ต่างจากเรา เพราะมันน่ากลัวจริงๆ หรือแค่ว่าเราไม่เคยเข้าใจมันเลย ในบางครั้งปีศาจไม่ได้เกิดจากการตกสวรรค์ แต่เกิดจากผู้ที่ไม่ยอมคุกเข่าให้กับบัลลังก์ของกษัตริย์ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก The Mythos Requiem ตอนนี้สามารถสนับสนุนผมได้ทางตรง ผ่านการซื้อเสื้อผ้า The Mythos Requiem ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ